สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามคลิปนี้อยู่นะครับเป็นในตอนพิเศษนะฮะติวเข้มสังคมศึกษา O-NET นะครับวันนี้เป็นครั้งที่2นะครับพบกับผมเช่นเคยครับ Nawakhun Sanasilapin นิสิตคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศิษย์เก่าสวนกุหลาบรุ่น129นะครับ มาเป็นครั้งที่2นะครับจากที่ครั้งที่แล้วเราได้ อธิบายนะครับในส่วนของสโคปของวิชาสังคมศึกษานะครับว่าแต่ละสาระเป็นอย่างไรกันบ้างและเปรียบเทียบในหลักสูตร 2544 แล้วก็ปี 2551 ไปอย่างคร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็พูดถึงในหลักสูตรเก่านะครับคราวที่แล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงด้วยกัน วันนี้เราก็จะมีสื่อการสอนเนี่ยเพื่อมาช่วยนะฮะในการที่ผมเนี่ยอธิบายได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือใช้ PowerPoint นั่นเองและวันนี้ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ จะมีตัวอย่างโจทย์นะฮะไม่ได้ตัวอย่างสิเป็นข้อสอบนะฮะเป็นข้อสอบ O-NET จริงๆนะฮะของปีต่างๆวันนี้เราจะมาดูเริ่มกันที่ในปี 2552 นะครับจะส่งไปเรื่อยๆนะครับใน Facebook นะครับสังคมเว้นวรรคไฉไลนะครับลองไปเสิร์ชดูได้ใน Facebook กดไลค์นะฮะเป็นเพจแล้วก็ติดตามกันได้นะครับทาง YouTube นะครับช่อง Nawakhun 129 เดี๋ยวจะขึ้นตรง PowerPoint อยู่แล้วนะครับก็ติดตามกันได้มีรายการ Discuss by Nawakhun ด้วยนะครับอยู่ในนั้นแล้วก็ติวเข้มสังคมศึกษา O-NET เป็นความร่วมมือระหว่างเพื่อนนิสิตนะครับชั้นปีที่1ของ เอกสังคมศึกษาของครุศาสตร์จุฬานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์อันนี้พร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะมีการจับเวลาจริงๆด้วยเราเฉลี่ยดูนะครับว่าเราจะทำได้ทันจริงหรือเปล่านะครับสมมุติว่ามี50ข้อนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงก็เฉลี่ย5นาทีแล้วกันนะครับลองดูว่าจะคิดออกไหมนะครับ มันจะคิดออกกันหรือเปล่าหรือว่าจะได้หรือไม่ข้อสอบเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้อสอบกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ มาแล้วนะฮะสำหรับตัว PowerPoint นะครับคราวนี้เราไปดูโจทย์กันว่าโจทย์เขาให้ว่าอะไรนะครับ โจทย์เขาให้ว่า หากต้องการศึกษาทะเลสาบน้ำเค็มนะฮะขอไปฮะ หากต้องการศึกษาทะเลสาบน้ำเค็มเนี่ยนะฮะท่านควรจะไปที่ทะเลสาบใดอันนี้คือข้อสอบ O-NET จริงๆนะฮะในปี 2552 นะมี choice 4 choice ด้วยกันเลือก 1 คำตอบนะฮะข้อ 1 มิชิแกนสหรัฐอเมริกา ข้อ 2 ไบคานสหพันธรัฐรัสเซีย ข้อ 3 บาลคาชนะฮะสาธารณรัฐคาซัคสถานข้อ 4 แคสเปียนสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจับเวลากันดูนะครับว่า น้องๆเนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับพี่ให้เวลานะครับในการทำเนี่ยนะฮะ5นาทีด้วยกัน เยอะนะฮะ5นาทีนี้ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมีให้ขึ้นตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจับเวลาไปพร้อมๆกันแล้วจะอธิบายนะครับว่าหลักการทำข้อสอบเป็นอย่างไรนะครับแล้วลองดูว่าลองดูเทคนิคนี้ที่จะช่วยได้หรือเปล่าเดี๋ยวจับเวลากันเลยฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับในตัวข้อสอบกันสักนิดหนึ่งนะครับข้อสอบนี้เนี่ยเราถ้าเกิดเราดูวิเคราะห์กันดูเนี่ยนะครับมันน่าเราดูหลักการทำข้อสอบกันก่อนหลักการทำข้อสอบเนี่ย1เราต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบที่เราทำอยู่เนี่ยโดยเฉพาะวิชาสังคมที่เราสโคปอยู่เนี่ย ข้อสอบเนี่ยอยู่ในสาระไหนซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ได้พูดไปแล้วนะครับว่ามันมีอยู่5สาระด้วยกันนั่นก็คืออะไรครับสาระที่1ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมถูกไหมฮะสาระที่2หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตในสังคมสาระที่3เศรษฐศาสตร์สาระที่4ประวัติศาสตร์สาระที่5ภูมิศาสตร์1ก็คือศาสนาสากลบวกพระพุทธศาสนาถูกไหมฮะสาระที่2ก็คืออะไรครับนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์บวกประวัติศาสตร์การเมืองการปกครอง สาระที่3เศรษฐศาสตร์ชัดเจนเรื่องของอุปสงค์อุปทานอะไรต่างๆรายได้ประชาชาติเป็นเรื่องปลีกย่อยอยู่แล้วสาระที่4ประวัติศาสตร์ทั้งประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์สากลหรืออาจจะมีเรื่องของภูมิปัญญาไทยซึ่งมันคาบเกี่ยวระหว่างสาระที่2กับสาระที่4นะครับเพราะว่าในเรื่องของภูมิปัญญาไทยเนี่ยเราได้พูดไปในครั้งที่แล้วนะครับว่าภูมิปัญญาไทยถ้าเกิดในแง่ของปัจจุบันในแง่ของอะไรก็แล้วสุดแท้แล้วแต่การปลูกบ้านการสร้างบ้านหรืออาหารเนี่ยจะอยู่ในสาระที่2แต่ถ้าสาระที่4เราจะดูถึงเรื่องของภูมิปัญญาในแต่ละยุคสมัยเปรียบเทียบนะฮะส่วนในเรื่องของประวัติศาสตร์ก็จะมีความซ้ำซ้อนกันในส่วนของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทยกับในส่วนสาระที่4ในเรื่องของประวัติศาสตร์ซึ่งมันมีหลายแง่มุมมากกว่า นะฮะ ส่วนในสาระที่5ภูมิศาสตร์เราพูดถึงอะไรพูดถึงในเรื่องของภูมิศาสตร์ทั้งกายภาพนั่นก็คือดินน้ำหินลมไฟนะฮะเหล็กหินเหล็กไฟนะฮะไม่ใช่นักร้องนะฮะหินเหล็กไฟนะฮะบรรยากาศนะฮะอากาศน้ำอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของภูมิศาสตร์ภูมิภาคโลกทุกทวีปต้องรู้หมด นะครับแล้วก็ภูมิศาสตร์ประเทศไทยบางส่วนซึ่งหยิบมือเองในหลักสูตร 44 นะฮะในปีนี้แล้วก็ซึ่ง51พูดลืมพูดไป51เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะฮะใช้ปีหน้าซึ่งบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะได้ใช้แล้วแต่ว่าคือแค่ใช้แค่นำร่องเท่านั้นนะครับตอนนี้นี่เวลานี่ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะฮะน้องคิดออกหรือยังอันนี้กำลังไล่ถึงเรื่องสาระอยู่ สาระการเรียนรู้ของสังคมศึกษามี5สาระนะฮะแล้วก็ในส่วนของแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศกฎหมายว่าด้วยสิ่งแวดล้อมอันนี้ที่ควรเก็บได้ อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยว่าสาระ1ใน5สาระในสาระอะไรเรามาดู scope ก่อนว่าคำถามที่เขาต้องการคำตอบเนี่ย keyword ที่สำคัญที่เขาถามเนี่ยคืออะไรขีดเส้นใต้เลย keyword นะฮะไม่ใช่ว่าอะไรเพราะเหตุใดนะฮะนั่นอีกเรื่องหนึ่ง keyword เราหา keyword ของมันก่อน ว่า keyword เนี่ยที่เขาต้องการคำตอบเนี่ยมันคืออะไร พอเราได้ keyword ของข้อสอบปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนต่อไปคืออะไรฮะเขาถามแบบไหนอะไรที่ไหนเพราะเหตุใดที่สุด อันนั้น mark ดอกจันเอาไว้ นะครับถ้าที่สุดเนี่ยพี่ได้บอกไปแล้วคราวที่แล้วในครั้งที่1ถ้าเกิดใครไม่ทันเนี่ยไปดูย้อนหลังได้ นะฮะว่ามันก็คือที่สุดก็คืออะไรครับ4เหตุผลเนี่ยคือถูกหมดแต่เพียงแต่ว่าให้นักเรียนเนี่ยหรือให้น้องๆเนี่ยเลือกคำตอบที่คิดว่ามันดีที่สุด ถ้าเกิดบอกเพราะเหตุใดเงี้ยก็คือให้เหตุผลบางก็คือว่ามี1 choice ที่เป็นเหตุผลแล้วนอกนั้นนี่ไม่ใช่เหตุผล แต่อย่างข้อนี้เนี่ย หากต้องการแล้วบอกที่ใด อ่ะเราวิเคราะห์กันดู แล้วพอเราได้3ขั้นตอนปุ๊บนะครับที่ใดอะไรเมื่อไหร่หรือว่าเป็น keyword แล้วเรารู้ว่าสาระไหนคราวนี้มันอยู่ที่สมองของน้องแล้วฮะว่า จดจำได้หรือเปล่า ถ้าได้ ตอบได้เลย ถ้าไม่ได้ ข้ามไปทำข้ออื่นไม่ต้องพะวงนะทำไม่ได้ก็คือมั่วอย่างเดียว และโดยเฉพาะข้อสอบแนวท่องจำนะครับ มั่วอย่างเดียวนะฮะไม่มีสิทธิ์ที่จะมันอยู่ในซอกหลืบนะมันไม่ใช่นะถ้าเกิดเราจำไม่ดีมันก็ ผิดนะฮะจำไม่ดีจำไม่ได้มันก็ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นข้อสอบท่องจำ จำไม่ได้มั่วอย่างเดียว1ใน4มีถูกแน่นอน1อันถ้าจำได้ตอบเลยข้อสอบวิเคราะห์ต้องใช้หลายชั้นนะฮะก็คือคิดวิเคราะห์นะฮะสังเคราะห์แต่ละกระบวนการต่างๆตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ30วินาทีนะฮะ พี่พูดไปเกือบ5นาทีแล้วนะฮะไม่ทราบว่าจะได้หรือยังนะฮะคำตอบในใจของน้องๆ5นาทีนี้ถ้าเกิดน้องเปิดดู YouTube อยู่นี้สามารถเปิดดู Google ได้นะฮะ Wikipedia นะฮะลองเปิดดูลอง search ดูนะฮะแต่เวลาจริงๆนี่ไม่ได้นะฮะนี่คือจับเวลาทดสอบว่า5นาทีเนี่ยน้องคิดอะไรออกบ้างหรือเปล่านะฮะถ้าคิดไม่ออก Google นี่ช่วยได้นะฮะแต่ช่วยได้แค่ตอนดูคลิป YouTube แล้วนะฮะแต่ตอนข้อสอบนี่จับเวลาจริงๆแบบนี้นี่คิดไม่ออกคือมั่วอย่างเดียวนะฮะจะหมดเวลานะฮะหมดเวลาฮะ หมดเวลาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะโอเค โอ้ย คราวนี้ กลับมาดู คำตอบนะฮะ อ่ะ ข้อคำถามทวนคำถามอีกรอบหนึ่งหากต้องการศึกษาทะเลสาบน้ำเค็มท่านควรไปที่ทะเลสาบใด ขั้นตอนแรกเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า มันอยู่สาระไหนก่อนที่จะรู้สาระไหนแล้วเราต้องรู้ keyword ของมันก่อนสำคัญที่สุดคือ keyword ฮะ keyword ที่สำคัญของข้อนี้คืออะไรฮะทะเลสาบน้ำเค็ม ถูกไหมฮะทะเลสาบน้ำเค็ม อ่ะ ทะเลสาบน้ำเค็มอ่ะ ทะเลสาบนี่มันเป็นหนึ่งในส่วนประกอบอะไรของโลกฮะก็คือเป็นภูมิศาสตร์โลกถูกไหมทะเลแม่น้ำภูเขาเพราะฉะนั้นมันก็คืออยู่ในสาระภูมิศาสตร์ซึ่งพี่ได้บอกคราวที่แล้วไปว่าสาระภูมิศาสตร์เนี่ยถ้าถามแบบเรื่องทะเลสาบไปที่ไหนเนี่ยแล้วมี choice แต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยมันคือข้อสอบแนวอะไรฮะแนว around the world ฮะ ข้อสอบแนวนี้นี่คือท่องจำอย่างเดียวฮะลูกเดียวนะฮะถ้าคุณไม่คล่องจริงไม่ปึกจริงคำตอบที่พี่จะตอบได้ก็คือช่วยไม่ได้นั่นก็คือข้ามไปทำข้ออื่น หรือสุดท้ายมันไม่ได้จริงๆมันอยู่ในซอกหลืบจริงๆมันนึกไม่ออกอ่ะ ก็มั่วซะ ไม่มีทางเลือก เพราะข้อสอบแนวภูมิศาสตร์โดยเฉพาะภูมิศาสตร์ภูมิภาคโลกเนี่ยเป็นข้อสอบที่น้องต้องปึกจริงๆในทุกทั้ง6ทวีป ดูจาก choice เนี่ย ที่วิเคราะห์ choice นะฮะทั้งสหรัฐ ทั้งรัสเซียทั้งคาซัคสถานทั้งอิหร่านมีทั้งเอเชียยุโรปนะฮะรัสเซียคือมีทั้งยุโรปเอเชียแล้วก็ไปที่อเมริกาเหนือด้วย ซึ่ง around the world จริงๆบางทีอาจจะแต่ละ choice ทวีปไม่เหมือนกันก็ได้ ไม่รู้เราก็ไม่รู้คำตอบ นะฮะว่า มันจะตอบ choice ไหนกันแน่ถ้าเราไม่รู้จริงๆแล้วต่อมา ข้อสอบอันนี้เราบอกว่าอะไรไปทะเลสาบไทยถูกไหมฮะแสดงว่าต้อง1ใน4เนี่ยต้องเป็นสถานที่ที่เป็นทะเลสาบน้ำเค็ม ซึ่งเป็นข้อสอบ O-NET ปี52ด้วย นะครับอีกครั้งนะฮะถ้าเมื่อกี้5นาทีนึกไม่ออกจริงๆนะฮะ คำตอบแนะนำไปทำข้ออื่น นะครับมันช่วยไม่ได้จริงๆข้อสอบนี้มันเป็นข้อสอบที่ท่องจำแล้วน้องต้องจำทั่วทั้งโลกนะฮะแล้วถามหน่อยฮะว่ามีเวลาไหมฮะจะมาจำเวลาอันสั้นมันไม่มีฮะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าควรเก็บข้อสอบที่เป็นพวกภูมิศาสตร์โดยเฉพาะในส่วนของกฎหมายสิ่งแวดล้อมกับแผนที่เครื่องมือภาพถ่ายทางอากาศออกทุกปีฮะแต่ถ้าข้อสอบแบบนี้ภูมิศาสตร์เหมือนกันเลยเป็นภูมิศาสตร์โลกเงี้ย ไม่สมควรเก็บฮะถ้าเวลาไม่ทันนี่ไม่ต้องเก็บเลยไม่ต้องอ่านเลยฮะน้องไม่ต้องทำนะฮะถ้าทำผ่านไปก่อนประวัติศาสตร์เหมือนกันอีกสาระหนึ่งที่ไม่ควรเก็บเป็นอย่างยิ่งถ้าเวลาเหลือน้อยนะฮะเวลาอ่านหนังสือเหลือน้อยเต็มทนฮะเพราะไม่รู้จะถามซอกหรืออะไรปีพี่เจอว่าคนชาติ พญากัลยาณไมตรีเป็นคนชาติอะไรอะไรอย่างเงี้ยอเมริกาสวีเดนอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเขาซอกหลืบไหนก็ได้อะท่องจำแบบนี้นะฮะคือถ้าเกิดจำไม่ได้ก็คือมั่วอย่างเดียวอ่ะ คราวนี้ข้อสอบ Around the World ทะเลสาบมีลักษณะแบบไหน ทะเลสาบนี่บางคนอาจจะนึกภาพนะฮะว่าเป็นทะเลสาบที่เป็นทะเลสาบปิด ไม่จำเป็นนะฮะทะเลสาบอาจจะเปิดก็ได้นะฮะออกไปมีออกสู่โลกภายนอกเขาเรียกว่าทะเลสาบแบบนั้นเรียกว่าลากูนในประเทศไทยมีอยู่ที่หนึ่งฮะที่เป็นทะเลสาบแบบลากูนคือมีทะเลน้ำเค็มเข้าพัดผ่าน นั่นคือทะเลสาบสงขลานั่นเองเขาเรียกว่าเป็นลักษณะแบบลากูนนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ทะเลสาบซะทีเดียวนะฮะคือมันจะมีตรงมันจะมีพัทลุงเห็นไหมจะมีน้ำถ้าเกิดเราเปิดในครู Google เนี่ยจะเห็นนะฮะมีอ่าวไทยเนี่ยมันก็คือมีทางออกสู่ทะเลนั่นแหละเป็นทะเลสาบที่มีทางออกสู่ทะเลเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าลากูนนั่นเอง คราวนี้มันไม่เกี่ยวกับประเทศไทยฮะถ้าถามแบบนั้นก็ตอบได้ฮะไหนทะเลสาบน้ำจืดน้ำเค็มเขาก็ต้องถามภูมิศาสตร์โลกถูกไหมฮะ แต่ภูมิศาสตร์โลกท่านี้มันไม่ใช่เป็นแบบภูมิอากาศว่าเป็นเคปเปิลเคป ภูมิอากาศแบบ C W A M A W A F ไม่ใช่นี่ฮะอย่างนั้นก็ออกได้ฮะภูมิอากาศประเภทที่ไหนต่างจากพวกนะฮะแล้วก็ให้ทั่วทั้งโลกมาที่เมืองไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วน้องก็ต้องมั่วต่อเพราะน้องไม่ได้โปรทั้งโลก นะฮะอ่ะ คราวนี้ข้อนี้มันช่วยไม่ได้จริงอ่ะ คราวนี้มาดู choice แรกกันก่อน ไม่รู้ในใจน้องตอบ choice ไหนนะฮะเพราะว่าพี่ก็ไม่สามารถที่จะส่ง Skype นะฮะผ่านไปทุกๆคนได้นะฮะ choice หนึ่งฮะมิชิแกนสหรัฐอเมริกาเป็นทะเลสาบมิชิแกนนะฮะ เป็นทะเลสาบทั้ง5ฮะ นะฮะทะเลสาบทั้ง5ลองไป search ดูนะฮะหรือในเปิดในภูมิศาสตร์ม.3 นะฮะถ้าเกิดใครลืมแล้วนะฮะมันอยู่ในส่วนของม.3 ซึ่งม.4 ถึง 6เนี่ยน้องคือต้องเอาเรื่องนี้มา integrate หรือมาบูรณาการนะครับ ทะเลสาบทั้ง5มีอะไรบ้างอ่ะ นี่ฮะ ทะเลสาบทั้ง5ประกอบไปด้วยทะเลสาบซูพีเรียนะครับทะเลสาบ ซูพีเรียทะเลสาบมิชิแกนนะครับฮูรอนีรีนะครับออนแทรีโอ นี่คือทะเลสาบทั้ง5ซึ่งทะเลสาบทั้ง5เนี่ยเป็นรอยต่อนะครับระหว่างประเทศแคนาดากับประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับและจะมีแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นะครับเห็นไหมครับแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ไหลนะครับออกไปลงสู่อ่าวเซนต์ลอเรนซ์ นะฮะ อันนี้คือทะเลสาบทั้ง5นะฮะซึ่งอยู่ในเป็นภูมิศาสตร์ที่สำคัญของโลกเลยนะฮะในส่วนของทวีปอเมริกาเหนือถ้าโรงเรียนไหนในหลักสูตรมัธยมต้นไม่สอนในส่วนของทะเลสาบทั้ง5นั่นคือไม่ได้ครูผู้นั้นคือล้มเหลวในการสอนของ อเมริกาเหนือนะครับนั่นคือทะเลสาบทั้ง5มีซูพีเรียนะครับมีมิชิแกนฮูรอนฮีรีและออนแทรีโอนะครับส่วน ในมิชิแกนนะครับทะเลสาบมิชิแกนนั้นก็จะมีเชื่อมกับ ทะเลสาบฮูรอนบางทีเขาก็เรียกกัน ต่อเนื่องกันไปเลยว่ามิชิแกนฮูรอนนะครับ จำทั้ง 5 ได้ยังฮะซูฟิเรีย มิชิแกน ฮูรอน ฮีรี ออนแทรีโอ สถานที่สำคัญที่คนทั่วโลกไปนะฮะนั่นคือที่ไหนฮะ รอยต่อระหว่างแคนาดากับสหรัฐอเมริกามีน้ำตกอันนึงฮะใหญ่มากนั่นคือน้ำตกไนแองการานั่นเอง นะครับ และตรงรอยต่อระหว่างฮูรอนกับฮีรีจะมีทะเลสาบฮะเซนต์เคอร์อยู่นะครับ อันนั้นก็คือเป็นในส่วนของทะเลสาบทั้ง 5 ส่วนทะเลสาบอีรีกับออนแทรีโอก็จะเชื่อมต่อกันแล้วก็จะมีแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นะครับซึ่งลงไปสู่ที่อ่าว เซนต์ลอเรนซ์นะครับตรงอยู่ทางด้านขวาและออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติก อันนี้คือทะเลสาบทั้ง 5 ของภูมิศาสตร์ภูมิภาคโลกในส่วนของทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งทะเลสาบมิชิแกนและทะเลหนึ่งและทั้งหมดนะฮะของทะเลสาบทั้ง 5 จัดเป็นทะเลสาบน้ำ จืด เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ผิดนะฮะใครตอบข้อ 1 ก็ผิดไปก็ไม่ต้องตอบ เห็นไหมฮะว่า ถ้าน้องอุ้ย ทำไมมันดับเงี้ยนะ แป๊บนึงนะฮะ โอเค เมื่อกี้สัญญาณกล้องฮะจอดับไปนะฮะอ่ะกลับมาแล้ว สมมุติ พูดผิดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องไม่รู้จริงๆเห็นไหมฮะ ว่ามันอยู่ตรงไหนมิชิแกนอยู่ไหนมันเป็นเมืองเมืองนึงสหรัฐอเมริกาน้องไม่รู้เลยว่ามันมีทะเลสาบมิชิแกนอยู่ในโลกใบนี้อย่างเงี้ย น้องก็ตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นข้ามไปเถอะฮะถ้ามันน้องไม่รู้จริงๆฮะข้อสอบ Around the World นี่ถ้าไม่รู้จริงๆนี่ข้ามไปขอร้องฮะน้องพี่ขอร้องนะฮะข้ามไปเลยอ่ะคราวนี้มาดูข้อ2ช้อยที่2ทะเลสาบไบคานคราวนี้เคยได้ยินว่าอะไรเคยได้ยินว่าเวลาจำตอนความรู้ทั่วไปตอนประถมจำว่าอะไรฮะทะเลสาบไบคานเป็นทะเลสาบที่ ลึกที่สุดในโลกแต่เคยจำไหมว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดน้ำเค็มไม่เคย ถ้าตอบน้ำจืดน้ำเค็มไม่ได้ก็ มั่วเหอะจริงๆนะข้อสอบ Around the World หรือข้อสอบท่องจำเนี่ยมันต้อง ปึ๊กจริงๆอ่ะคราวนี้มาดูทะเลสาบไบคานกันว่า ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเป็นทะเลสาบที่เรียกได้ว่า ลึกที่สุดในโลกแล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกประมาณ25ล้านปีมาแล้วนะครับอยู่นะฮะอยู่ในประเทศรัสเซียอยู่แถบ ทางตอนคาบสมุทรไซบีเรียแล้วกันนะครับอยู่แถวไซบีเรียนะฮะลองไป search ดูว่าไซบีเรียหรือเปิดในหนังสือภูมิศาสตร์ม.3 นะฮะยุโรปตอนนี้รู้สึกจะเรียนตอนม.หลักสูตรใหม่นะฮะเรียนตอนม.
ม.1 จะเรียนออสเตรเลียกับเอเชียนะฮะเรียนตอนม.1 นะฮะเพราะว่ามันอยู่ในฝั่งของเอเชียนะครับ เรียนตอนม.1 นะครับทะเลสาบไบคานเป็นทะเลสาบที่ ลึกที่สุดในโลกแต่ถ้า น้องหลักสูตรเก่าอยู่ 44 เนี่ยจะเรียนตอนม.2 เราไปเปิดหลักสูตรของม.2 ดูนะครับถ้าหลักสูตรใหม่ก็คือเปิดตอนม.1 นะครับลึกที่สุดในโลกแล้วก็เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกด้วยตอนนี้นี่เขาเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้สมบูรณ์มากเพราะว่าอยู่ในที่ราบไซบีเรียแล้วก็จะถูกทำลายนะฮะเพราะว่าด้วยภาวะโลกร้อนนั่นเอง ไอ้ตรงนี้ที่กรอบๆไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้คือพี่ไปครอปมาแล้วคราวนี้มันมีรูปกรอบเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่บนทะเลสาบไบคานนั่นเองนะครับ ทะเลสาบไบคานเป็นทะเลสาบน้ำ จืดฮะเพราะฉะนั้นข้อ2ก็ ผิดไป เห็นไหมฮะ ก็เป็นง่ายๆนะฮะก็ถ้ารู้จริงๆก็ตอบได้เห็นไหมถ้ารู้ไม่จริงก็ มั่วไปนะฮะจริงๆนี้แนะนำจากใจนะฮะ ต่อไปข้อ3ทะเลสาบบานคาช ทะเลสาบอะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยินถูกไหมทะเลสาบที่แบบอยู่ในซอกหลืบมาก จริงๆฮะทะเลสาบนี้อยู่ในซอกหลืบจริงๆแล้วเวลาตัดเนี่ยเขามีช้อยหลอกด้วย3กับ4เพราะทะเลสาบถ้าเกิดเราไปเปิดในคูกูนะฮะหรือวิกิพีเดียนะฮะทะเลสาบบานคาสก็เหมือนเขาบอกว่าคล้ายๆกับทะเลสาบน้ำเค็ม แต่มันก็ไม่เค็มฮะเพราะฉะนั้นข้อ3ไม่ใช่นะจริงๆของข้อ4นะอ่ะเฉลยไปแล้วคราวนี้มาดูทะเลสาบบานคาสกันก่อนลักษณะทางภูมิศาสตร์ของทะเลสาบบานคาสเนี่ยอยู่ตรงแถวแถวประเทศคาซัคสถานนะอยู่ตาม ประมาณเอเชียกลางนะฮะจะอยู่ติดกับชุมเขาปามีนอสนะครับเทือกเขาปามีก็จะมีคุนลุ้นเทียนชานนะครับเทือกเขาหิมาลัยคุนลุ้นเทียนชานนะครับก็ช่วงนั้นนะครับอยู่ติดกับประเทศจีนนะครับเห็นไหมครับจะมีไชน่านะครับแล้วก็คาซัคสถานแล้วตรงข้างบนก็คือเป็นข้างล่างข้างล่างของภาพนะครับนั่นก็คือในส่วนของ ชุมเขาปามีนอสนะครับซึ่งก็เป็นหลังคาโลกนะครับเป็นชุมเขาในยุคหินใหม่นะครับ อ่ะ ทะเลสาบบานคาสนะครับประเทศคาซัคสถานนี่ซอกหลืบจริงๆแล้วก็จะมีแม่น้ำของมันย่อยๆนะครับ มีแม่น้ำเลปซี่นะฮะ แม่น้ำแคกอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ซึ่งเป็นแม่น้ำที่เรียกได้ว่า ไม่ค่อยเด่นนะฮะในส่วนของทะเลสาบบานคาสนะครับแต่ก็ต้องควรจำนะฮะเพราะว่าจะเป็นทะเลสาบที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงนะครับหรือว่ามีติดต่อนะครับติดต่อกับชุมเขาปามีนอสนั่นเองนะครับซึ่งชุมเขาปามีนอสเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนก็คือเหมือนไม่ได้มาเรียนภูมิศาสตร์ของภูมิภาคของทวีปเอเชียนั่นเองเพราะฉะนั้น ทะเลสาบบานคาสเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะฮะเขาจัดถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ผิดไป ส่วนทะเลสาบแคสเปียนทะเลสาบแคสเปียนเนี่ยน้องจะจำได้ว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกส่วนทะเลสาบไบคานเนี่ยน้องจะจำว่าเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกแต่น้องจะไม่เคยจำว่าทะเลสาบไบคานหรือทะเลสาบแคสเปียนเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็ม นะครับอันนี้คือความจริงอยู่แล้วเป็นความจริงแน่ๆนะฮะเพราะว่าพี่ก็เคยเป็นนะฮะแล้วก็เป็นอยู่นะฮะทะเลสาบแคสเปียนนะครับอยู่ที่ประเทศอิหร่าน นะครับจะอยู่นะฮะในเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าถึงแม้จะเป็นทะเลสาบปิดก็ตามนะฮะสังเกตดูมันจะเป็นทะเลสาบปิดแต่ทะเลสาบปิดนี้เนี่ย มันมีเกลือสะสมอยู่มาเป็นเวลานานแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันตรงนี้มันเป็นแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นทะเลมาก่อนหรือเป็นอะไรแหล่งน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันติดกับอิหร่านอยู่ในประเทศอิหร่านซึ่งอิหร่านเนี่ยเป็นมีบ่อน้ำมันที่สำคัญนะครับเยอะเลย ซึ่งตอนนี้อเมริกานี่เข้าไปไม่ได้เพราะว่าอิหร่านนี่เป็นปรปักษ์กันอยู่นะฮะ แล้วก็มีอิรักเห็นไหมครับมันจะติดกันหลายๆประเทศตุรกีเห็นไหมครับที่ชี้อยู่ทางด้าน ซ้ายล่างนะครับ ทะเลสาบแคสเปียนเป็นทะเลสาบน้ำเค็มนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือคำตอบข้อที่อะไรครับคำตอบข้อที่4นั่นเองทะเลสาบแคสเปียนนะครับอยู่ในประเทศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนะครับคำตอบคือข้อ4ครับ เอานะครับก็เป็นข้อสอบเรียกได้ว่าประเดิมข้อแรกนะครับสำหรับข้อสอบ O-NET ปี 2552 นะฮะถ้า ไม่ต้องเศร้าไปนะฮะทำไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรฮะเพราะว่าพี่ตอนทำแรกก็ไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องหาข้อมูลก่อนที่จะมาลงในคลิปครั้งนี้นะครับ ก็มีอะไรถามก็ถามกันมาได้ในคอมเมนต์ YouTube นะฮะ youtube.com/Nawakhun129 เป็นช่อง Channel ของผมนะครับแล้วก็ในส่วนของ Facebook นะครับของเพจนะครับของทางที่ผมจับมือร่วมกับ เพื่อน เราเลยชัดเลยเพื่อนนะฮะในคณะครุศาสตร์จุฬานะครับเอกสังคมศึกษานะครับก็พิมพ์กันได้นะครับสังคมเว้นวรรคไฉไลนะครับลองไปพิมพ์กันได้นะครับหรือมาที่ youtube.com/Nawakhun129 นะครับก็จะมีคลิปนะครับสังคมศึกษาตอนที่1นะครับติวเข้มสังคม O-NET ครั้งที่1นะครับก็จะพูดนะฮะในส่วนของสโคปของสาระการเรียนรู้ส่วนในครั้งนี้เราได้พูดใน5นาทีตอนที่น้องกำลังคิดครุ่นกับข้อสอบตอนนี้อยู่ว่า หลักการทำข้อสอบเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะทวนอย่างเงี้ยทุกๆครั้งว่าให้น้องๆเนี่ยหา keyword พอหา keyword ปุ๊บให้สืบเนื่องว่าอยู่ในสาระไหนนะครับแล้วเขาถามว่าอะไร พอคราวนี้พอได้ปุ๊บถ้าน้องรู้เป็นข้อสอบวิเคราะห์รู้ปุ๊บเราต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ก่อน ถ้าวิเคราะห์ไม่ได้น้องก็ ค้างไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นข้อสอบแบบ Around the World ที่เห็นอยู่ในครั้งนี้เนี่ยถ้าน้องวิเคราะห์ไม่ได้ฮะ ทางเดียวฮะที่จะน้องที่จะสามารถที่จะหลุดพ้นจากข้อสอบนั้นได้ก็คืออะไรฮะก็คือมั่ว ไม่มีทางเลือกเพราะข้อสอบพวกนี้เป็นข้อสอบท่องจำ น้องฮะจะไปอ่านหมดนะฮะสังคมเยอะขนาดนี้เนื้อหาเยอะมากภูมิศาสตร์ภูมิภาคโลกต้อง6ทวีป อีกทั้งประวัติศาสตร์ทั้งไทยทั้งสากลไม่รู้ออกทวีปไหนอีกเพราะสาระที่4ก็ไม่ได้ระบุว่าต้องรู้ยุโรปอย่างเดียวนี่ต้องรู้แค่ว่ายุคกลางยุคใหม่เรเนซองส์ปฏิรูปอุตสาหกรรมรู้แค่นั้นเหรอมันไม่ใช่ฮะ อาจจะออกประวัติศาสตร์เปรูแอฟริกาออสเตรเลียโอเชียเนียเขาอยากจะหยิบตรงไหนเขาก็หยิบได้พวกนี้ข้อสอบ Around the World ไม่รู้จริงๆผ่านไปก่อนทำที่เรารู้ถ้ามันไม่ได้จริงๆมั่วอย่างข้อสอบแบบนี้ถ้าพี่ทำข้อสอบจริงๆพี่ก็พูดตรงๆว่ามั่วฮะเพราะพี่ก็ไม่รู้อันไหนน้ำจืดไหนน้ำเค็มใครจะไปจำได้เรียนตอนม.3 เพราะพี่เรียนตอนม.3 ม.2 กับม.3 เพราะมีเอเชียกับอเมริกาเหนือใครจะจำได้ฮะม.6 ม.ปลายเขาก็สอนบางโรงเรียนก็สอนตามหลักสูตร21ปรับปรุง33นะครับไม่ได้สอนตาม44แล้วสอนตาม44มันสอนทันไหมล่ะมันก็สอนไม่ทันนะฮะ6ทวีปยัดอยู่ในเทอมเดียวมันไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทบทวนนะครับสิ่งที่สำคัญคือทบทวนถ้าทบทวนไม่ทันจริงๆก็ เก็บสาระที่เรียกได้ว่าเนื้อหาน้อยๆอย่างเช่นสาระที่1สาระที่3อย่างที่พี่ได้พูดไปในสังคมศึกษาในตอนที่1ในติวเข้ม O-NET สังคมตอนที่1เราไปดูกันได้นะครับอ่ะหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเสียเวลานะครับสำหรับในคลิปครั้งนี้นะครับครั้งหน้าครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ ครั้งหน้าครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์นะฮะว่า ข้อสอบปีอื่นๆหรือปีนี้เนี่ยเป็นแนวไหนกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ครับลาไปก่อนครับผม Nawakhun Sanasilapin สวัสดีครับ